คำเตือน การพนันเป็นสิ่งไม่ดี คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรทำตาม
เอาละครับผมนะท่านผู้ชมครับนะ1 2 3บูม เกมนี้มาอีกแล้วว่ะ ไม่เคยเล่นนะท่านผู้ชมครับนะสำหรับเกมนี้ขอดูการปรับรางวัลกันหน่อย อันนี้คืออะไรครับเนี่ย อ๋อมีปรับขึ้นปรับลงด้วย เอาเป็นว่าสำหรับเกมนี้ อ๋อนี่ไงเปิดสเปซเพื่อสปินด้วยโอเคแจ่ม ไปกันเลยดีกว่า500สุดท้ายของเรามาต่อจากเกมเมื่อกี้นะท่านผู้ชมครับนะโกเลมของเรา มา50หมุน เบ็ด10 บาท50หมุนครับเริ่มดูกันหน่อย อ๋อไหลแบบนี้ โอ้ไหลแบบนี้ เฮ้ย17 บาทว่ะ เฮ้ยเฮ้ยตรงโจรสลัดต่อ เฮ้ย เฮ้ยไหลได้นะเนี่ย ไหลได้นะเนี่ย เฮ้ยไหลได้ไหลได้ไหลได้ โบนัสเข้า เฮ้ย นี่กูกดรอบเดียวโบนัสเข้าเลยเหรอ คูณ2บึ้ม ระเบิดไป คูณ3 119 บาทว่ะท่านผู้ชม บนแถวบน คูณ4ว้าว big win นะท่านผู้ชมครับนะตัวโจรสลัดว่ะ359เฮ้ย เปิดมาถึงก็ได้359เลย ไปต่อดิ อุ้ยสวยจัด ได้มา30 บาท โจรสลัด โจรสลัดว่ะท่านผู้ชมครับ โอเคระเบิดมาสวย บึ้มไหม แผนที่ไม่เข้านะท่านผู้ชมครับนะ แม่ง1 2 3ตุ้มว่ะ โอ้โหหยาบแล้วทีนี้ ถ้ามันไม่ไหลก็คือไม่ไหลเลยนะท่านผู้ชมครับนะเพลายไม่เข้า องค์ปืนไม่มาเลยว่ะเฮ้ยเหรียญ โอ้เหี้ยสมบัติกับเหรียญว่ะเมื่อกี้ท่านผู้ชม โอ้ โอ้ ปืนครับได้ปืนมาแล้วได้ดาบต่อ สมบัติ โอเค โอ้โหเหี้ยได้40 บาทว่ะท่านผู้ชม โบนัส โบนัส มีสิทธิ์ลุ้นโบนัส มีสิทธิ์ลุ้นโบนัสเหรียญเข้าต่อผู้หญิงเข้า เฮ้ย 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 เฮ้ยไหลแล้วไหลแล้ว โอ้ยเหี้ย กูตาไหล ไปก่อนไปก่อนไปก่อน ไปเบส30เดี๋ยวท่านผู้ชม ลุ้นกันหน่อย รอจังหวะไหลนะท่านผู้ชมครับ1 2 3ตุ้ม1 2 3ตุ้ม1 2 3ตุ้มไม่ตุ้มว่ะท่านผู้ชมเหรียญมา โอ้ยเหี้ยดูแล้วปวดหัวชิบหายเลยว่ะ พอแม่งเลื่อนแบบนี้ดูแล้วปวดหัวจัดโอเค โอ้ไม่ได้ธงครับนะได้มา48 บาทเอง โอ้ได้ปืนเกือบได้ปืนว่ะปืนคู่กู เฮ้ยเหลือ400แล้วท่านผู้ชมครับโอเค เรียบร้อยแตก แตก แตก โอ้แตก เหลือ300แล้วว่ะท่านผู้ชมครับ ไหลได้ โอ้โหไม่ไหลครับ ธงโจรสลัดไม่มาด้วย เฮ้ยยี่โบนัสจะเข้า โอ้โห มาต่อไหลแบบนี้ไหลยาวๆเลยสวย ไหลยาวๆเป็นเต็มแผงแบบนี้ดิเต็มแผงแบบนี้ดิไปต่อ นั่นแหละ เอ้ย120ท่านผู้ชม โอ้โหได้มา288 บาท เหลือ400ท่านผู้ชมลุ้นกันหน่อย เผื่อเข้าโบนัสอีกรอบหนึ่งนะ จังหวะแม่งไหลเรื่อยๆเบ็ด30 บาทเราจะได้อะไรกลับมาหรือเปล่าวะเนี่ย โอ้โหไม่คะหมดเลยว่ะ เหลือ200สุดท้ายครับท่านผู้ชม200สุดท้ายยังไง ไปต่อโล่ ได้นี้ต่อว่ะท่านผู้ชมโอเคได้นี้ต่อ สวย โธ่ จบแล้วจบแล้ว จบแล้วครับ จบแล้วมันจบแล้ว มันจบแล้ว มันจบแล้วล่ะ เฮ้ยปืน โอ้โหอดได้ เหลือ300สุดท้ายท่านผู้ชมครับ ไหลไป ระเบิดมาสวย โอ้โหไม่ได้เลยว่ะ เฮ้ย เฮ้ยปืน โอ้เหลือ200สุดท้ายแล้วท่านผู้ชมครับ จะรอดไหมเนี่ย เหรียญมา15 บาทสุดท้าย160 บาทสุดท้ายท่านผู้ชม45 บาทว่ะ หยาบจัดปั่นมาตั้งนานไม่แตกว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโบเฮ้ยระเบิดเข้า ระเบิดเข้าสวย สวยครับเหรียญต่อได้หรือเปล่า ไม่ได้ โอ้โห200สุดท้ายท่านผู้ชม ปั่นกันไปตอน3 ทุ่มนะตอนนี้กับ1 2 3 1 2 3 boom เกมนี้เลย จังหวะแรกแม่งก็เข้าง่ายเกินจังหวะที่2ไม่ได้เลยว่ะ จาก800กูเหลือ0 บาทแน่นอนครับนะเกมนี้ ไม่น่ารอด โอ้โห เงินรางวัล2บื้มไหม โถธงโจรสลัด เหลือ70 บาทสุดท้ายท่านผู้ชมครับ แตกแน่นอน เหรียญมาสวยเหรียญเข้าแล้วสมบัติเข้าต่อ เอ้ยผู้หญิงเข้าต่อ เอ้าผู้หญิงเสือกเลื่อนไป90 บาทสุดท้ายลุ้นกันนะท่านผู้ชมครับนะก็เบ็ด15 บาทว่ะ แล้วถ้ากลับแบบเนี้ย กลับแบบนี้มันสนุกกว่าปะวะ เบ็ด5 บาท สุดท้าย โอ้โหดูแบบนี้น่าจะง่ายกว่านะท่านผู้ชมครับนะ ง่ายกว่าเยอะเลย หมดตูดครับ หมดแล้วโอ้โหวันทูทีบูมแตกเรียบร้อยเฮีย800 500หายหมดนะท่านผู้ชมครับนะไม่พอว่ะเดี๋ยวค่อยมาเล่นเกมต่อเกมนี้แล้วกันนะค่อยเติมมาเล่นต่อ เกมนี้พอแล้วกันไอ้เฮียแม่งไม่ได้ว่ะเกมนี้มันไม่ได้ว่ะยิงโอ้โหเฮียโจรสลัด หัวดอ เจอกันนะท่านผู้ชมครับนะยังไงฝากกันด้วยแล้วกันเกมนี้เดี๋ยวค่อยมารีวิวอีกรอบนึงแล้วกันสำหรับเกมนี้ยังไงเป็นกำลังใจด้วย เจอกันคลิปหน้าท่านผู้ชมครับนะทำไงวันนี้ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe แล้วกันบ๊ายบายครับท่านผู้ชมครับ